สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ โตไปกับเราโตไปกับ Hope ค่ะ วันนี้เราจะมาชวนทำขนมไทยหาทานยากอีกหนึ่งอย่างค่ะ นั่นก็คือขนมเปียกปูนใบเตยค่ะ นี่นะคะ เปียกปูนเนื้อนุ่มๆ ทานคู่กับมะพร้าวทึนทึกขูดนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปดูวิธีทำนะคะ ใครยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ นี่คือส่วนผสมทั้งหมดของขนมเปียกปูนวันนี้นะคะ เราจะขึ้นไว้ให้ด้านบนนี้เลย ถ้าใครจดไม่ทันเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปอีกรอบนึงค่ะ มาเริ่มจากการทำสีน้ำใบเตยก่อนเลยนะคะ วันนี้เราใช้ใบเตย 50 กรัมนะ แล้วก็ใส่น้ำปูนใสลงไปนะคะ 300 ml ค่ะ จากนั้นก็ปั่นนะคะ ให้ละเอียดเลยค่ะ พอเขาละเอียดดีแล้วนะคะ เราก็นำตัวใบเตยที่เราปั่นแล้วเนี่ยมากรองค่ะ อันนี้เป็นกระชอนตาถี่นะคะ ด้านล่าง ด้านบนจะเป็นผ้าขาวบางค่ะ ที่ใส่ผ้าขาวบางลงไปเพราะว่าเราจะได้บีบน้ำออกง่ายๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็บีบน้ำออกมาให้หมดเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ อ้อ ถ้ามีฟองนะคะ ช้อนฟองออกด้วย เดี๋ยวเราจะช้อนให้หมดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะพักตัวน้ำใบเตยของเราไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวแป้งกันค่ะ ก็ใส่แป้งนะคะ ข้าวเจ้าลงไป ตามด้วยแป้งมันนะคะ ผสมให้เข้ากันดีค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ขนมไทยต้องใช้มือค่ะ มือล้างแล้วนะคะ ก่อนทำอาหารทุกครั้งล้างมือให้สะอาด จากนั้นก็เติมเกลือลงไปผสมให้เข้ากันดี วันนี้เราจะใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ที่กัมพูชาน้ำตาลมะพร้าวเขาจะไม่แข็งตัวนะ เขาก็จะเป็นแบบนี้นะ นุ่มแบบ เขาเรียกว่าอะไร มันจะแฉะๆหน่อยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะนวดแป้งกับน้ำตาลนะคะ ให้เข้ากัน ใส่น้ำปูนใสนะคะ ลงไปในถ้วยเลย เพราะว่าตัวน้ำตาลจะติดถ้วยเยอะนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ค่อยๆทยอยเทลงไปนะคะ แล้วเราก็จะนวดแป้งของเราก่อนนะ เราจะนวดแป้งของเรานะคะ ประมาณ 5 นาทีค่ะ นวดแป้งกับน้ำตาลไปแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เนื้อที่ได้ก็จะประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็มาคลายแป้งกันค่ะ ค่อยๆทยอยเติมน้ำปูนใสที่เหลือลงไปนะ เราก็ค่อยๆนวดแป้งไปเรื่อยๆค่ะ ทยอยเติมแล้วก็นวดไปเรื่อยๆเพื่อคลายแป้งนะ เนื้อตัวเปียกปูนของเราจะได้นุ่มๆนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นก็เทลงไปหมดเลย ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ คนให้น้ำตาลทรายละลายดีนะ แล้วก็เอาตัวน้ำใบเตยที่เราปั่นไว้กับน้ำปูนใสนะคะ เทลงไปหมดเลยค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ จะพักเขาไว้แป๊บหนึ่งนะคะ เราก็จะไปตั้งกระทะกันค่ะ จะใช้ไฟกลางนะคะในการกวนตัวเปียกปูนของเราก่อนเริ่มจากไฟกลางค่ะ พอตั้งกระทะเสร็จแล้วก็กรองส่วนผสมที่เราผสมไว้ลงไปค่ะ สักหนึ่งรอบ เผื่อว่ามีตัวแป้งหรือน้ำตาลไม่ละลายนะคะ แล้วก็การกรองจะทำให้ขนมของเราเนียนขึ้นด้วยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็กวนค่ะใช้ตะกร้อมือกวนตลอดเลยนะคะ จนกว่าเขาจะหนืดขึ้นแบบนี้ให้เรากวนไวนะคะ แล้วก็เบาเป็นไฟอ่อน จะใช้ไม้พายในการคนง่ายกว่าค่ะนี่คนจนเขาเนื้อเนียนนะ อันนี้เนื้อยังไม่ได้นะคะ เราจะคนนานนะคะสูตรนี้ นี่ให้เนื้อได้หนืดๆแบบนี้นะคะ เราคนประมาณ 30-40 นาทีประมาณนี้ค่ะ ด้วยไฟอ่อนนะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดไฟยกลงนะคะ แล้วก็เอาไปใส่พิมพ์ได้เลย พิมพ์อันนี้เป็นพิมพ์ 5x7 นิ้วนะคะ จะพอดีเลยค่ะ แล้วก็เกลี่ยนะคะ หน้าให้เนียนๆค่ะ โอเค พอเราเกลี่ยเขาเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะพักเขาไว้ให้เย็นตัวนะคะ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงค่ะ ระหว่างที่เรารอขนมของเราเย็นตัวนะคะ เราก็จะนำมะพร้าวที่เราขูดไว้นะคะ มะพร้าวทึนทึกเนี่ย ใส่ลงไปในซึ้งแบบนี้ค่ะ รองด้วยผ้าขาวบางค่ะ เราจะนำเขาไปนึ่งนะคะ บนน้ำเดือดประมาณ 10-15 นาทีค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้มะพร้าวของเราเสียง่ายเนาะ โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ ยกเขาออกจากความร้อนได้เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ ประมาณเศษ1/4ช้อนชาค่ะ เพิ่มความเค็มนิดๆให้ตัวมะพร้าวของเรานะคะ คนนะคะให้เข้ากันให้ตัวเกลือละลายเลยค่ะ ให้ใส่เกลือไปตอนร้อนๆเลยนะ เพราะว่า ตัวเกลือเขาจะได้ละลายซึมเข้ามะพร้าวดีนะคะ แล้วเราก็เอามาใส่ถ้วยค่ะ พักไว้ก่อน เราพักขนมของเราเย็นตัวลงแล้วนะคะ ประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดเขานะคะ มีดที่ใช้ตัดชุบน้ำก่อนนะคะ เขาจะได้ไม่ติดเนาะตัวขนม ขนาดนี้ก็ตามชอบเลยนะคะ เล็กใหญ่เอาที่เราชอบเลยนะ นี่ค่ะ ก็จะตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเอา มะพร้าวนะคะ มาตกแต่งด้านบน เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลย น่าทานสุดๆไปเลยค่ะ ขนมเปียกปูนสีสดใสใบเตยจากสีธรรมชาติของเรานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาลองชิมกันค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไง สูตรนี้ไม่ได้ใส่กะทินะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่เสียง่ายค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ได้กลิ่นของใบเตยหอมๆนะคะ แล้วก็กลิ่นปูนขึ้นจมูกนิดๆ ลองไปทำกันดูนะคะ สูตรนี้อร่อยมากๆค่ะ ขนมไทยไม่ยากอย่างที่คิดนะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ